วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
มีตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แล้วก็วัตถุมงคลวันนี้นี่เป็นวัตถุมงคลในตำนานที่ไฮไลท์เลยนะ
ตำนานเลยอาจารย์
จริงๆแล้วเนี่ยวัตถุมงคลวันนี้เนี่ยเป็นวัตถุมงคลที่เรา
ครับ
ตั้งใจจะออกปีหน้า
ตั้งใจออกปีหน้า
ตั้งใจจะออกปีหน้าแต่ด้วยความเรียกร้องเมื่อวันเปิดร้าน
ครับ ครับ
ใครมาก็ถามเลยว่าอาจารย์ตะกรุดพญาบุญกยักษ์ที่อาจารย์เคยเขียน ที่เมืองทองธานีมีไหม
อืม
หลายคนมาถามแบบนี้เลยอาจารย์มีไหมตะกรุดบุญกยักษ์ที่สมัยก่อนอาจารย์ออกแล้วเขาไปเล่นการพนันกันที่ปอยเปตเนี่ย
ครับ
จนเลื่องลือเลยเนี่ยมีไหม
ครับ
เราก็บอกมันหมดไปแล้วมันหมดไปนานแล้วอาจารย์ทำไหมเราก็บอกเราก็ไม่โกหกนะเราก็บอกเราทำ แล้วก็เสร็จแล้วด้วยก็ตั้งรอ เขาก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจารย์อยากจะให้เร่งเอามาออกในรายการเลยเพราะว่า มีช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะทุกคนก็หวังโชคลาภ
ครับ
โชคลาภการพนันจริงๆแล้วเราไม่เน้นให้เอาไปเล่นนะแต่จริงคือตะกรุดพญาบุญกยักษ์เนี่ย เป็นพญาบุญกยักษ์เนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญเลยว่าเป็นเลิศแห่งการพนันขันต่อทั้งปวงและตะกรุดพญาบุญกยักษ์ทำยากมาก อันนี้เราจะให้ดูเลย
อาจารย์หมายความว่าไงคือเน้นเรื่องการพนันเลยอาจารย์หรือว่าไง
คือเดี๋ยวเราจะเล่าประวัติพญาบุญกยักษ์ให้ฟังแต่ให้ดูตะกรุดก่อนละกัน
อ่าได้ได้ งั้นขอตะกรุดขอยอดกับจำนวนเลยอาจารย์
เนี่ย แล้วให้ดูตะกรุดก่อนให้โปรดิวเซอร์ซูม เห็นไหม ก็คือมันจะเป็นโค้ดเป็นชื่อเรานะแล้วก็เป็นตัวนะแล้วก็เขียนคำว่าลาภแล้วก็มีเลข ลันเลขตะกรุดนี้เราสร้างขึ้นมา 1,000 ดอก อันนี้เห็นไหมเราเริ่มอยากจะให้วัตถุมงคลเราทุกอย่างเนี่ยเป็นบรรทัดฐาน ตะกรุดที่สร้างมาทั้งหมด 1,000 ดอกลันเลขตั้งแต่1ถึง 1,000ลันเลข
นี่รันเลขด้วยอาจารย์ โอ้โห
เพื่อกันเก๊แท้ปลอมมันหน้าและให้เป็นบรรทัดฐานเลยว่าอันนี้คือตะกรุดพญาบุญกยักษ์สร้างปี 2559 กำหนดเป็นปีนี้เลยแต่จริงเสกมาก่อนแล้วนะ
อ๋อแต่อาจารย์กำหนดไว้เลย
ก็คือเป็นเราจะเขียนในนิตยสารมาตัดสยามเล่มที่2ว่าตะกรุดพญาบุญกยักษ์สร้างปี 2559 ก็คือให้รู้ไปเลยว่าออกในปีนี้สร้างจำนวน
อื ม
1,000 ดอก
แต่จริงๆแล้วสร้างมานานแล้วปลุกเสกมานานแล้ว
นานแล้ว นานแล้วแล้วก็เป็นตะกั่วเนื้อชินวัชรธาตุด้วย
อืม อือหือ
ซึ่งปกติชินวัชรธาตุเราราคาแพงมาก อันนี้นี่สร้าง 1,000 ก็จริงแต่ เราให้ในรายการเต็มที่ได้แค่200ดอกนะ
อืม
เพราะหนังสือเรามี 10,000 เล่ม
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
คือทุกคนต่อไปนี้เรื่องวัตถุมงคลต้องทำใจนิดนึงนะถ้าพ่วงลงไปในหนังสือเมื่อไหร่ยอดจะได้ไม่เยอะแล้วแต่ทุกคนสามารถไปตามเช่าได้ในหนังสือ
แต่ราคาล่ะ
ให้หนังสือออกเมื่อไหร่ก็คือโทรเช่ากันเลย
และราคาล่ะ
ราค
ราคาเท่ากันไหมคะ
จะเท่าดู
านะตอนนี้นี่ราคาเท่ากันดีกว่านะ
ไม่ใช่ จะบอกไม่ใช่จะถามว่าราคาที่อาจารย์ออกในรายการกับหนังสืออะราคาเดียวกันไหมที่อาจารย์บอกให้ทำใจ
น่าจะต้องเป็นราคาเดียวกัน
ใช่ถ้าอย่างนี้โอเคแต่ถ้าคนละราคาที่ลูกค้าวิ่งตายเลยอาจารย์
น่าจะเป็นราคาเดียวกัน ใช่ใช่เพราะฉะนั้นไม่งั้นเดี๋ยวจะมาแย่งกันในรายการแบบมโหระทึกเลย
เออ ว่างั้นเดี๋ยวทะเลาะกันวิ่งตาย
แต่บอกเลยนะว่าตะกรุดพญาบุญกยักษ์ของเราที่สร้างเมื่อเมืองทองธานีปัจจุบันนี้ดอกละเป็นแสนก็ไม่มีใครขายนะ
อือหือ
ซึ่งขนาดเท่ากันเขียนยันเหมือนกันทุกอย่างแต่ตะกรุดที่เมืองทองธานีไม่ได้ต่อโค้ด
อ๋อไม่ต่อโค้ด
เพียงแต่รู้ว่านี่คือตะกรุดพญาบุญกยักษ์เท่านั้นเอง
คืออาจารย์รู้คนเดียวแหละ
ใช่แล้วก็บอกทุกคนว่านี่คือตะกรุดพญาบุญกยักษ์
แล้วก็นอกจากให้ลูกศิษย์รับจากมืออาจารย์ก็รู้ว่าแค่นี้
ถูกเพราะฉะนั้นมันไม่มีบรรทัดฐานอะไรเลย
ถ้างั้นก็เล่นแบบสากลไม่ได้เพราะไม่มีใครรู้
ใช่มันไม่สามารถเอามาเล่นเป็นสากลได้
ที่อาจารย์พูดอย่างนี้คือถ้ารุ่นเนี้ยคือเป็นสากล
เป็นสากลเลยและสร้างแค่
แต่รุ่
1,000 ดอก
นเก่าอ่ะอาจารย์เหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน
มันต้องเอามาให้เราอย่างเดียวแล้วเราดูเราถึงจะรู้ว่าคือตะกรุดพญาบุญกยักษ์
แต่มันก็ไม่สากลก็คือ
ไม่สากลเอาไป
ถ้าวันหนึ่งอาจารย์ไม่ได้ดู
ใช่เอาไปซื้อขายกันก็ไม่สากล
ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ลำบาก
ใช่
ใช่ไหมครับ
นี่คือเหตุผลที่ทำไมตะกรุดพญาบุญกยักษ์รุ่นนี้ถึงตอกเลขและรัน ตอกโค้ดและก็รันเลขเลยเพื่อให้จบไปเลยว่านี่คือตะกรุดพญาบุญกยักษ์ปี59สร้าง 1,000 ดอก
ขอยอดจำนวนเลยอาจารย์เพราะเวลาเหลือน้อย
เราให้ยอดในรายการได้200ดอก
ราคา
ดอกละ800 บาท
800โอ้โหอาจารย์
<laughs> เห็นไหมคือจริงๆนะเนี่ยจริงๆนะตะกรุดนี่ถ้าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจแบบดีๆเลยนะ
ครับ
แต่ถึงไม่ดียังไงในรายการเราก็มีคนเช่าเรามั่นใจตะกรุดเนี่ยแต่เราด้วยความที่ว่าเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยมัน
ใช่ ครับ
ทุกคนต้องเอาตัวรอด
ครับ
เราก็เอาไม่เป็นไรเรายอมให้เช่าอยู่ที่ดอกละ800
ละมีใบฝอยไหมอาจารย์อันเนี้ย
มีคาถาไหมไม่มีนะตะกรุดพญาบุญกยักษ์แค่อธิษฐานเอา
อธิษฐานอย่างเดียวพอโอ้โหนี่พกง่าย
แค่อธิษฐานเอาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นยอดรู้แล้วใช่ไหม
200
200 ราคา 800 บาท
ราคา800 บาทนะครับ
ใครที่จะเอาถ้าหมดก็คือให้หมดไป ยอด200เลยนะแต่ใครที่จะเอาก็คือให้ไปรอ
ครับ หนังสือออก
หนังสือออก
อาจารย์ผมถามนิดนึงมีข้อห้ามอะไรหรือเปล่าครับอาจารย์
ตะกรุดพญาบุญกยักษ์ไม่ได้ห้ามอะไร
ไม่มีข้อห้าม
ไม่มีข้อห้ามไม่เสื่อมด้วย
ไม่เหมือนฮาซิมัสไม่เหมือนฮาซิมัสใช่ไหม
ไม่เหมือนไม่เสื่อมด้วยตะกรุดพญาบุญกยักษ์เนี่ย
ไม่ห้ามไม่เสื่อม
อย่าหายอย่างเดียว
อ๋อห้ามอย่างเดียว
ห้ามหายอย่างเดียวของเราเนี่ย
โอเคใช้ง่าย
แล้วก็อย่าไปขี้ดู
ห้ามขี้ใช่อาจารย์
ห้ามไปแกะดู
ถ้าขี้อ่ะ
ถ้าเสื่อมเลย
เสื่อมเลยอาจารย์
ใช่เสื่อมเลยเพราะเรามัดด้วยมนต์ฮาซิมัต
อืม
ถ้าขี้ก็คือเสื่อมเลย
อืม
เราเพิ่มความปกติเมื่อตอนสมัยอยู่เมืองทองธานีเนี่ย เราเขียนแต่ตะกรุดพญาบุญกยักษ์เขาก็ว่าโคตรแรงแล้วนะแต่ชุดนี้เนี่ยเรามัดด้วยฮาซิมัตอีกครั้งหนึ่งก็คือฮาซิมัตสะท้อน
ครับ อ๋อมัดด้วยเบอร์ 3 อีกทีเหรอ
เราท่องด้วยฮาซิมัตสะท้อนมัดเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง
อืม
เพื่อเราพกไปแล้วเขาก็ต้องมีคนเล่นของเหมือนกัน
ครับ
เวลาเราไปแข่งขันกันมันก็ต้องมาแข่งขันกับเราด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องกันมันไว้ด้วยก็เลยได้อัดด้วยมนต์ฮาซิมัตสะท้อนเอาไว้
ครับ
เพื่อกันของฝั่งตรงข้ามไว้
ครับ
คราวนี้ยอดเนี่ยเรามีแล้ว
อ่าราคามีแล้ว
ใช่ไหม 200 ดอกแล้วก็ราคา800 บาท
ครับ
กลับมาว่าด้วยเรื่องพญาบุญกยักษ์พญาบุญกยักษ์เนี่ยพระพุทธเจ้าสรรเสริญเลยนะ ว่าเป็นเลิศแห่งการพนันขันต่อทั้งปวง
บุญยกยักษ์นี่คือเป็นยักษ์เหรออาจารย์
เป็นยักษ์
อ๋อเป็นยักษ์
เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งสมัยนั้นเนี่ย
อืม
มีการแข่งเล่นหมากสกาก็คือขี่ม้าตีคี
ครับ ครับ
ปัจจุบันไม่มีแล้วมีแต่ตีกอล์ฟ
ครับ
<laughs> ก็คล้ายๆตีกอล์ฟนั่นแหละ
อืม
พระอินทร์เนี่ย ก็เป็นเลิศในเรื่องการตีคีก็มาทำการแข่งขันก็แพ้
ครับ
ไม่ว่าใครมาแข่งขันกับพญาบุญกยักษ์ที่แพ้หมดด้วยอานิสงส์แห่งพญาบุญกยักษ์เนี่ย สร้างเอาไว้ตั้งแต่อดีตชาติเรื่องการไม่แพ้เรื่องการพนัน
ครับ
ก็เลยทำให้ตัวเองเนี่ยไม่แพ้เรื่องการพนันใครเลย
ครับ
เดือดร้อนถึงพระโมคคัลลา ก็ยังทำอะไรพญาบุญกยักษ์ไม่ได้
อืม
ด้วยความที่ตัวท่านเนี่ยมีบุญบารมีเรื่อง การพนันเป็นอย่างยิ่งยวดบูรพาจารย์ในสมัยอดีตเนี่ย เห็นคุณวิเศษของพญาบุญกยักษ์จุดนี้ แล้วก็ได้ผูกร้อยประพันธ์มาเป็นยัน ยันพญาบุญกยักษ์พร้อมกับหัวใจ แล้วก็คิดกับวิธีการเสกที่สลับซับซ้อนมาก ไม่สามารถทำได้ในวันเดียวก็คือจะต้องสะสมเวลาในการปลุกเสกค่อนข้างพอสมควร
ครับ
แล้วก็ทำการอัดพลังพร้อมกับขอพรแห่งพญาบุญกยักษ์ให้ตะกรุดนี้เปรียบเสมือนเป็นท่านเลย
อืม
มันค่อนข้างจะทำยาก
ครับ
เราก็เลยมีความ ตั้งใจว่าจะออกปีหน้าที่จริงอ่ะ เพื่อว่าให้เป็นของขวัญปีใหม่ไปแต่พอ มีคนมาถามหลายคนก็คือที่มาตอน
เปิดร้าน
เปิดร้านเนี่ยมีคนมาถาม3อย่าง อย่างแรกเลยไม่น่าเชื่อคือมาถามพญาบุญกยักษ์
ครับ
อย่างที่สองคือมาถามหาตะกรุดหนังเสือ
ใช่พญาสมิง
ที่คนมาตามตะกรุดพญาสมิง อย่างที่สามเลยคือคนมาตามหาเหรียญพ่อท่านเกิดวัดประดูหมู่ เนี่ย
อืม
มี3อย่าง
แต่พอท่านเกิดอาจารย์จะไม่เอาออกมาเลยนะ
ใช่ใช่
มีแต่ยังไม่ได้ให้ออกมาในรายการเราเลย
ขอร้องอาจารย์ยังไงก็ไม่ยอมนะเนี่ยหวง
อาจารย์สมาชิกเขาถามนิดนึงอะค่ะว่าอย่างเขาเล่นการพนันแล้วจำเป็นต้องไปทำบุญไหม ถ้าพกตะกรุด
จำเป็นนะคือ การที่เราไปกินคนอื่นมามันอาจจะเป็นกรรมก็ได้ของเขาแล้วก็อาจจะสร้างกรรมกันก็ได้ เคสของการเล่นการพนันแล้วชนะตลอดเวลา ถ้าเราชนะการพนันมาให้ไปปล่อยปลาไหล18ตัวทุกครั้ง
อ๋อถ้าชนะต้องรีบไปปล่อยปลาไหล18ตัว
ในวันรุ่งขึ้นไปปล่อยปลาไหล18ตัวเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึงไม่ได้กวนนะทำไมต้อง18ตัวอาจารย์
คือ18เนี่ย118มันเป็นกำลังของจักรพรรดิ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นส่วนปลาไหลเนี่ยเป็นตัวแทนของพระศิวะ
อืม
นี่คือเคสของพราหมณ์โบราณนะ
อืม
เวลากษัตริย์เนี่ยจะทำการแข่งขันอะไรก็แล้วแต่พราหมณ์เนี่ยจะเอาปลาไหลมา18ตัว
ครับ
เพื่อบวงสรวงบูชายันแห่งพระศิวะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำเปรียบเสมือนให้ไปแพร่พันธุ์ลูกหลาน
ครับ
เปรียบเสมือนว่าอันนี้เป็นบริวารของพระศิวะก็คือเขาเชื่อว่าเป็น ศิวลึงของพระศิวะที่หล่นลงปลาไหลเนี่ย
ครับ
พราหมณ์เชื่อว่าเป็นศิวลึงของพระศิวะที่หล่นลงมาในโลกมนุษย์
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยศิวลึงคือตัวเกิด
ครับ
การที่18เนี่ยถ้าตามหลักวิชาพราหมณ์ก็คือ1นี่ดาวอาทิตย์
อืม
8นี่ดาวอังคาร
ครับ
วิวาททั้งคู่ก็คือร้อนทั้งคู่
อ้าว อืมอืม
ดาวอาทิตย์ก็ร้อนดาวอังคารก็แข็ง
ครับ
ก็คือร้อนทั้งคู่ ปล่อยความร้อนและความแข็งไปเนี่ยมันจะเกิดความร่มเย็น
อ๋อ
นี่คือเคสของพราหมณ์ ส่วนเคสของไทยก็คือ1กับ8เนี่ยเป็นกำลังดาวของจักรพรรดิ
ครับ
18เนี่ยเป็นกำลังของจักรพรรดิในฐานเลข7ตัว ซึ่งคนที่เรียนวิชาเลข7ตัวเนี่ยจำอะไรจะให้ปล่อย18หมด
ครับ
ส่วนมันก็โยงถึงกันหมดนะ ส่วนในวิชาจีนเนี่ย1คือดาวน้ำ8คือดาวดิน
อืม
ก็คือถ้าเราเอา1กับ8มารวมกันเนี่ยแม้กระทั่งยุคนี้ยัง168เห็นไหมก็คือ
ใช่
มีพลังเป็นทองอยู่กลางก็คือ6 1 1น้ำ8ดิน6เป็นทอง
อืม
ถ้ามันมารวมกันเมื่อไหร่มันหมายถึงโชคอยู่ตลอดเวลาในยุค8เพราะฉะนั้นเนี่ยเคสนี้มันใช้ได้ตลอดเวลา
อืม คือถ้าเราได้การพนันต้องวันรุ่งขึ้น
ก็ควรจะปล่อยปลาไหล 18ตัว
ไปปล่อยปลาไหล 18 ตัว
แต่ถ้าเราได้งาน ควรจะปล่อยปลาหมอ18ตัวจำไว้นะ
อ๋อกลับกันอาจารย์
ควรจะต้องเป็นปลาหมอ18ตัว
ถ้าได้งาน
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องชนะงานการประมูลการแข่งขันอะไรพวกเนี้ย
อ๋อคือเราอยากได้งานที่เราได้หรืออะไรที่เกี่ยวกับงาน
ไปปล่อยเป็นปลาหมอ18ตัว แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไม่มีคู่ครองแล้วพกแล้วได้คู่ครองเนี่ย
อืม
ควรไปปล่อยปลาช่อน
ปลาช่อน
18ตัว
อาจารย์แล้วผมถามจริงมันเกี่ยวไหมที่ปล่อยปลาแล้วห้ามกินเนี่ย
ความเชื่อคนแต่ปล่อยแล้วกินได้ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไรใช่ไหมอาจารย์จริงๆแล้ว
ไม่เป็นไรปล่อยแล้วกินได้
อ๋อเพราะบางคนบอกปล่อยปลาช่อนแล้วจะกินยังไง
แล้วถ้าเกิดกูไปปล่อยหมูก็ไม่ได้กินหมูเด็ นะไม่ได้ไม่เกี่ยวหรอกปล่อยแล้วกินได้
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมอาจารย์อ๋อ
มันเป็นการให้ทานนะครั้งนั้นเองให้ชีวิตเป็นทาน
อ๋อ ครับ
นะครั้งนั้น คนที่
คือตอนนี้ ครับ
มีปัญหาและอุปสรรคชีวิตไม่รุ่งโรจน์โชติช่วงชัชวาลหรือมีปัญหาติดขัดต่างๆเนี่ยแนะนำว่าอันดับแรกให้ไปปล่อยปลาช่อนก่อน
ให้ปล่อยปลาช่อนก่อน
18 ตัว
18 ตัว
พกตะกรุดพญาบุญกยักษ์ด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ๆไปปล่อยแล้วเห็นผลบอกเลยไม่เห็นผลหรอก
อ้าว หมายความว่าคนที่ได้กำพนันคือต้องพกตะกรุดดอกนี้ด้วยเหรออาจารย์หรือยังไง
คือถ้าใครคิดว่าดวงตกดวงไม่ดีก็เช่าวัดบุญกยักษ์ไปพก
อื
แล้วก็ไปปล่อยปลาช่อนให้ได้18ตัว
ม ปล่อยก่อนได้เลยอย่างเงี้ยอาจารย์
ปล่อยก่อนปล่อยไปก่อนเลยเพื่อแก้ดวงตัวเองเพราะปลาช่อนเนี่ย
อ่า
เป็นสัตว์ใน500ชาติในชาดก
อืมอืม
เขาจะมีคาถาปลาช่อนด้วยนะสมัยก่อนแต่คนไม่ค่อยรู้
อ๋อไม่มีคาถาปลาช่อนด้วยอาจารย์
ถ้าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยเขาจะว่าคาถาปลาช่อนแล้วฝนตก
เหรอ
อะไรที่เกิดความไม่สมบูรณ์ทั้งหลายเนี่ยสมัยก่อนเขาจะว่าด้วยคาถาปลาช่อน ด้วยเขาเชื่อว่าสมัยก่อนเนี่ยมีปลาช่อนติดอยู่ในปักถ้าไม่มีฝนตกมาก็ตาย ปลาช่อนเนี่ยก็เลยวิงวอนต่อพระเจ้า ให้ฝนตกแล้วก็พอฝนตกมีน้ำมันก็เลยแถกลงน้ำได้ เลื้อยลงน้ำได้
อืม ครับ
เขาก็เลยเชื่อว่าปลาช่อนน่ะมีคุณวิเศษในเรื่องการวิงวอน
อืม
ถ้าเราพกตะกรุดพญาบุญยักษ์และไปปล่อยปลาช่อนก่อน18ตัวเวลาเราไปขออะไรมันก็จะช่วยได้
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ